สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยห้อยใหญ่ใส่ครกมาอยู่ที่มาเลเซียนะคะพี่น้องคะมื้อนี้วันดีเลิกดี มาเที่ยวหาเพื่อนสาว มาเที่ยวหาน้องสาว ผู้สาวบ้านร่องหวายค่ะพี่น้องคะ <laughs> อ่ามาเบิ่งหน้าตาให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน้าตาแน่เร็วๆอ่าเดี๋ยว
ไอแซค say hello
สวัสดีค่ะ เปิดหน้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่สาวบ้านร่องหวายหน้าตาเป็นจังไดเปิดแม่ให้เบิ่งแน่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษอากาศร้อน
นี่สวัสดีค่ะน้องเจี๊ยบนะจ้าดิสว่าอันนี้กับผู้สาวบ้านร่องหวายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยสา
สาวบ้านร่องหวายน้องอ้อยกับมาเที่ยวหาน้องสาวคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยละจ้าเป็นอ่ะลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยละจ้าพาท่านผู้ชมจะไปพาท่านผู้ชมไปเที่ยวตลาดเนาะค่ะเดี๋ยวน้องสาวจะพาไปเที่ยวตลาด คนไทยพาไฟแดงเลยอ่าผู้ใดทาน เอฟ ซี ท่านใดไอ้เพื่อนเพื่อนๆท่านใดที่คิดถึงนางเจี๊ยบเนาะเด็กหญิงอันหยังนางสาวกันดา <laughs> เอาซื้อเก้ามาได้ใส่อะเนาะจักละ
อย่าไปพูด
อืมอย่าไปพูดท่าน
อย่าไปพูดเรื่องเก่า
ซื้อมาซื้ออหย่างซื้อไม่ซื้ออหย่าง
ไม่ก็ชื่อเก่านั่นแหละไม่เปลี่ยน้
โอ บ่เปลี่ยนว่ะรักเดียวใจเดียวตัวนี้นะอ่ะจิ๋วเอ้ยน้องฝ่ายเอ้ยเบิ่งเด้อมาหาพามายามันเจี๊ยบแล้วจ้ะ โดดผู้ใดคิดฮอดผู้สาวบ้านร่องหวาย สาวสายแข็งเมื่อก่อน <laughs> อันนี้กำลังสตาร์ทอยู่นะคะพี่น้องค่ะอ่าเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปซื้อของไปจ่ายตลาดกันค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าน้องอ้อยบ่ไปตลาดเนี่ยกันเนี่ยค่ะพาพี่น้องมามาเบิ่งตลาดบ้านเขาว่ามันเป็นจังไหนเนาะ
โอ้ยอยากไปไปดูตลาดสด
เออตลาดสดตลาดห้างเนี่ยก็ว่าไป
ได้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  เดี๋ยวเราไปห้างก่อนเดี๋ยวจะพาผ่าน
แต่อันนี้มันจะเป็นอันนี้จะเขาจะขายตอนเย็นมันมาจับ
ใช่
อ๋อช่วงนี้เป็นเดือนรอมฎอน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมดอนใช่
เออรอมฎอนโอ้โอ้
ลูกชาย
จะเป็นร้านอาหารตอนเย็นๆเขาบดแจมมันปะ
ไม่เขาก็เปิดทั้งวันเขาก็จะมีแบบ
อ๋อเปิดทั้งวัน food court ของเขานะคะพี่น้องค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่า
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิด food court คล้ายๆร้านเบียร์บ้านเฮาอะเนาะ
กันพวกอาหารตามสั่ง
แล้วพวกอาหารอืมเป็นร้านเป็นคล้ายๆ
อาหารตามสั่งมีทุกอย่างที่สุด
อืมโซนอาหารเนาะอืมโซนอาหาร
เออโซนอาหารบ้านนี้เขาก็จะเอิ้นว่า food court
อ๋อโซนอาหาร ศูนย์ศูนย์อาหารสิเนาะเออ
อ่าโซนอาหารอ่า food court
เจี๊ยบนี่แก ก็มาอยู่นี่หลายปีแล้วก็เลยขับรถได้ขับรถเก่งอยู่นี่เนาะ
ก็แถวนี้เองแหละ
อืมแต่วันนี้
<laughs> ขับไกล ไม่เคยขับไกลเพิ่งจะมีใบขับขี่ด้วยแหละ
ไอ อืม
ก็บ่กล้าขับไปไหนอะ
ไปสอบที่ไหนสอบที่
ไม่ไม่เอาใบขับขี่ไทยอัน มาเปลี่ยนไปเป็นใบขับขี่มาเลย์อะ
อ๋อได้มันบอกว่าต้องไปสอบเองมันบ่
อ่าฮะแต่ว่าต้องเป็นใบขับขี่ห้าปีขึ้น
อ่าถึงแล้ว อ๋ออุ้ยกูก็มีนี่
ก็ต้องเอาไปแต่อ่า
กูก็สามารถทำได้ใช่ไหมโอ้ยขอโทษ
แต่ต้องมีวีซ่าแต่งงาน
ว่าโอ้
I don't want to
โอ้ยอ๋อ
วีซ่าแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
wear my mask.
อ๋อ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 
หรือว่า วีซ่าทำงาน
I don't want to wear my mask.
อื ม วีซ่าทำงานวีซ่าแต่งงานนี่สินะ
Mommy, I don't want.
อันนี้ก็จะเป็นที่ไอ บัตรจอดรถ อ่า บัตรจอดรถ นี่นะคะพี่น้องคะ เป็นบัตรจอดรถเวลาเขาจะออกเขาก็ไปจ่ายเงินในบัตรเจ็บ
ใช่
อืม อีออน
บางห้างก็แบบ จ่ายด้วยอันนี้ได้
อืมเป็นอ่าเป็น
บาง บัตร Touch and Go
อ่า อ่ะถึงแล้วค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเฮาเข้าไปข้างในกันเนาะจ้ะเนาะอ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแต่เออน้องออยบ่ฮู้ว่าข้างในนี่เขาจะให้ถ่ายถ่ายวิดีโอหรือบ่กะเดี๋ยวจะแอบถ่ายเป็นข้างๆไปเนาะค่ะเนาะกะจังใดก็ซื้อของอิหยังเรียบร้อยแล้วเราก็จะขนขึ้นรถเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวเราเดินทางเลยจ้า ไปเลยเราจะซื้อข้าวเทศยังกินกัน นี่ช่วงรอมฎอนก็จะมีลูกอินทผลัมเนาะหลายไปเฮาไปหาอัสเดี๋ยวเราจะ ไปซื้อผลไม้ก็คล้ายๆซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอืม นี่ค่ะเป็นผักเป็นผลไม้ เนาะจ้ะ นี่ เราจะดู เดี๋ยวน้องออยจะไปเบิ่งผักสดเฮาเฮ็ดอีหยังวะเทียบ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกัน เอาไหมเอามะม่วงไหมกำลังมาแรง <laughs> มะม่วงกำลังมาแรงค่ะพี่น้องค่ะ อ่านี่ค่ะ อ่า ตัวนี้จะเป็นหกประมาณหกลิงอ่ะ อ่ะไอ้แซงลูกอ่ะ เอาใส่รถไว้ เดี๋ยวซื้อของไปในบ้านน้ำคานโดนๆจะได้เอาใส่รถเลยครับ ว่าไทยน้ำหลาน ผักบ่วะ อัน
คืออะไร
เฮ็ดกุ้งเนาะเฮ็ดกุ้งกุ้งใส่น้ำปลาเนาะง่ายดี
ไปดูอาหารสดก่อนบอกแล้วก็มาซื้อ
เออเนาะเอาไป อ่า ไปดูอาหารสดก่อนนะคะพี่น้องค่ะ นี่อิหยังเกาะอิหยังนอเออเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งผักก็ได้ ตื่นเต้นเวลาเห็นผักเยอะๆ <laughs> อ่ะมาแล้วพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล เจี๊ยบมึงเลือกเลยเด้อเจี๊ยบ นี่นะคะอือหือ เป็นปลาทับทิมบ่ ปลาทะเลนะคะ นี่จะเป็นปลานิลนะคะ นี่ช่วงนี้คนก็เยอะๆหน่อยเพื่อเป็นวันหยุดปลาหมึกของเฮากะเดี๋ยวน้องอ้อยก็จะหาเมนูทำอาหาร อืมค่ะ เราไปเบิ่งอาหารทะเลดีกว่า กินบ่
This set is twenty-five
ฮะ
ยี่สิบยี่ห้าเหรียญเองอ่ะ
เซตนี่
โอ้
สามตัวเนี่ย
อ่า
อืมอืมสหาเหรียญสหาเหรียญก็จะตกประมาณ เท่าไหร่วะเดี๋ยว หนึ่งเหรียญมันเจ็ดบาทเจ็ด อืมนี่ค่ะสหาเหรียญลองคิดลองคิดเบิ่งดูราคา
อืมดีไม่เอา Wait, wait.
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเบ็ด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 
One minute please.
อืม มันเลื่อนน้องอาจจะเช็คราคาว่าปลาสามตัวเป็นอาหารปลาอันนี้ปลากระพงเด้เนาะปลากระพงปลานิ่นโอ้ย
ร้อยเก้าสิบห้า
เท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะพี่น้องคะสามตัวนี้
rate เดี๋ยวนี้ประมาณเจ็ดเจ็ดจุด
อืมเจ็ดจุดแปดเจ็ดจุดเก้าค่ะเจ็ดจุดแปดจุดเก้า
ทำอะไรกิน
เออ เอาไปต้ม ทอด
ผู้ชายบ้านนี้ไม่กินปลานิล
เออ เออว่าสันเออ <laughs> มาเบิ่งอาหารทะเลดีกว่าค่ะพี่น้องคะนี่ น้องไอ้กระจายตลาดที่สีบ่เป็นคือกันนะคะพี่น้องคะนี่อันก็จะเป็น หอยลาย หอยลายของเราหอยแครงอยู่ที่จุด กิโลละ นะคะกิโลละสองจุด เฮาตำหอยแครงบ่มีเครื่องตำบักหุ่งบ่บ่เฮาบ่ต้องใส่เศษ
มีนะ
เดี๋ยวกูสิตำสู่ เออซื้อมะนาวซื้อของ อ่ะเดี๋ยวน้องอ้อยก็จะพาท่านผู้ชมเบิ่งข่าวๆก่อนเดี๋ยวน้องอ้อยจะไปซื้อกุ้งไปเบิ่งกุ้งเฮาไปเบิ่งกุ้งอาจจะได้โน้ทางซื้อของเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำกันนะคะเนาะ อืม เดี๋ยวคุณแม่จะหัวฟูก่อน <laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะหัวฟูก่อนเด็กอันนั้นนี่ นี่ นะคะพี่น้องอ่าอาหารทะเลนี่มันก็คล้ายๆกับบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปซื้อกุ้งกันก่อนนะจ๊ะเนาะ อ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่น้องเจี๊ยบกำลังเลือกตอนนี้กุ้งก็อยู่ที่เรทประมาณห้าจุดห้าจุดห้าสิบเก้าลิงเนาะค่ะเนาะโอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆเลย แสงมันไม่ค่อยได้อืมอ่ะ
ไฟเอ็ก
อืม งามขนาดสดขนาด ห้องบ้านเขามันก็อยู่ไกลทะเลเหมือนกันเนาะกระเจี๊ยบเนาะ
ดูลูกชายเราด้วย
อ่า เออร้านให้ร้านเล่นเกมไป ปลาหมึกกระสดสดอะค่ะพี่น้องค่ะอ่ามาเด้อลุงเดนเด้อมาเที่ยวมาเลเซีย <laughs> ชวนน้องฝ่ายมานำ
มาเดียวมาเลย
เออกุ้งงามขนาดเลยใหญ่ขนาดเอ้ยกุ้งแช่น้ำปลานะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเขาซื้อกุ้งแล้วเดี๋ยวน้องจะจะไปซื้อบักนาวซื้อผักเนาะค่ะเนาะ อ่า เป็นคนทำกับเขาวอันมาอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องบักนาวเขาดิเอออันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังก็เจี๊ยบ
เขาก็เรียกว่าแหลมนะ
ไอ เอ่อเขาเอิ้นมะนาวเขาเอิ้นมะนาวเขาเรียกมะนาวอะไรไม่รู้น้อยก็ลืมเขาจะใส่กับน้ำบักนาวมันจะหอมเนาะ เออ
เขาเรียกว่าลำ
กี่บาทเนี่ยเหรอ มี อ๋อนี่ไงสี่จุดเก้าเก้า เอาไปใส่ไปเฮ็ดน้ำบักนาวมันหอมดีค่ะ อันนี้น้องอ้อยก็จะซื้อไปไปไว้บ้านเนาะค่ะเนาะไหนๆก็มา market ละซื้อไว้ไว้บ้าน นี่ ก็ซื้อมาละนี่ จะไปกินกับกุ้งสามจุดสองก็ลองคูณเบิ่ง rate rate อยู่นี่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่อ่า เจ็ดจุดแปดเจ็ดจุดเก้าลิงเนาะค่ะเนาะอ่าเจ็ดจุดแปดเจ็ดจุดเก้าก็จะมีเครื่องต้มยำน้องอ้อยซื้อไปไว้บ้านนำสักสองชุด
มะนาวเจอยัง
บอเออเอาบอแม่นตินั่น
ปกติมะนาวก็อยู่แถวนี้
มะนาวอันนี้มะละสี่
พริก นี่เครื่องต้มยำ
เออเอาแล้วเอาแล้วสามแพ็ค อ่ะไป
เธอใส่ใบนี่ไหม
ใส่ ใบหยัง
ไม่ไม่เดี๋ยวฉันจะสับผัดซัมบ้าอร่อยกว่า
อ๋อโอเคเอา
ไอ้เนี่ยก็
เอาผัดหอยเนี่ยเอาเอาเอา
อ่า ก็ต้องผัดที่
ให้น้องเจี๊ยบโชว์ฝีมือท่านผู้ชมเบื่อฝีมือน้องอ้อยแล้ว ให้น้องเจี๊ยบให้น้องเจี๊ยบโชว์ฝีมือบาดนี้อะ
ก็มีซัม
บักพริกเขาย่างบ่บักพริก
มีอยู่นะแต่ไม่รู้พอปะ
เออซื้อไปโลดเดี๋ยวกูจะไปบ้านน้ำก็ได้ขออนุญาตพูดไม่พอนะคะท่านผู้ชมค่ะลืมข้าวค่ะมาเห็นมาหาเพื่อน <laughs> เอารถจอดไปนี่ก่อน <laughs> อันนั้นแหม่อัลฟาฟ่าอัลฟาฟ่าน่ะแหม่อยากกินเบื้องนะ อันฟาฟ่า เออโอเค แต่น้องก็จะเอาอีกอย่างอีกว่าพี่น้องหาหาบักนาวก่อนผักนี่มีแล้ว อืม บ่มีแหมค่ะพี่น้องค่ะน้องอ้อยอยากได้อันนั้นแหม หาบ่มีอ่ะ ถั่วฝักยาว สี่จุดเก้าอยู่บ้านก็เหลืออยู่แต่ว่าก็เอาไปเผื่อเพราะว่ามันจะหมดแล้ว นะคะโดนๆที่น้องอ้อยจะได้ออกมาตลาดข้างนอกนะคะเนาะซื้อแตงกวาไปนำ อืมแตงกวาสองหน่วยสามจุด เจ็ดสามประมาณเศร้าเศร้ากว่าบาทเศร้ากว่าบาท นะไป ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ หาผักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ต้นหอม
พอมะ
บ่เห็นบักนาวแหม
นี่นี่นี่ได้ละ
อ๋อคือน้อยๆแท้เป็นจังซี่บ่
ก็ใช่ละ
จักบาทฮะ นี่บ่
อ๋อไม่กี่เหรียญเองเท่าไหร่
มีราคาติดบ่
เดี๋ยวเดินไปดู
อืมโหราคา ก็จะมี อันนี้อะไรอะคะนอเหรอคะ อันนี้น่าจะเป็นข้าวนอนะคะเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นน้องอ้อยไปร้านไทย
สองเหรียญยี่สิบ
สองเหรียญยี่สิบสองประมาณเศร้าบาทเนาะประมาณสิบกว่าบาทเจียวอันนี้มันข้าวนอบ่
ใช่
อ่ะเอาไปนำ
เรือนี้อร่อย
โอเคเพราะว่าบ้านน้องอ้อยบ่มีข้าวนอค่ะพี่น้องค่ะ ไปเมาพักเมาพัก เออเอาไปน้ำโลดเอาใส่ไปน้ำเลย ใส่ไปโลด
ว่านกลัวไม่พอมันเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเพราะว่านี่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำคลิปต่อที่บ้านอยู่เหมือนกัน นี่ถั่วพูค่ะพี่น้องค่ะ ซ้ำเด้งงบมา ใส่ละราคาเบิ้งใส่ละเจี๊ยบอ๋อนี่บอก นั่นเนาะ อ๋อถั่วพูสามจุดสองนี่ค่ะ ไป
ประมาณยี่สิบกว่าบาท
อืม
เอาเอาพริกไป
ถั่วงอก
ใส่ปากมี
ถั่วงอกสองอยู่ได้โดนบ่นอจะลองไปผัดไทย เอาไปเพาะเองดีกว่ากินบ่เบิด <laughs> ขึ้นช่ายเหรอ จะเอาขึ้นช่าย นี่ค่ะพี่น้องคะขึ้นช่ายขึ้นช่าย อยากได้ผักอันนั้นไหมพี่น้องคะมันคือบ่หาบ่เห็นฮะ เอาเฮ็ดบ่ใส่ต้มยำ เอาเฮ็ดอันนี้ใส่ต้มยำอร่อย อืมไป
แล้วแต่กุ๊กนะคะ
เออไป
แล้วแต่เชฟ
เอา กำลังหาตามหาผักอันนั้นอยู่หาบ้านพ่อเทีย
หาอะไร
ผักที่มันเป็นฝอยๆอัฟฟ้าฟ้าอีหยังน่ะเห็นเขากินเป็นตาแซ่บดีอะนะ
ส่วนนี้ละมั้ง ถ้าเปิด
ฝอยๆคือจังทวงอันนี้คือจังต้นนั้น
นี่ปะ
ไอ้บอแมนจะน้อยกว่านั้น มันจะเป็นเหมือน เป็นเหมือนต้น ทานตะวันน้อยๆอ่อนๆ
อ๋อมีสิ
เออนั่นแหละนั่นแหละ เอิ้นซื้อกับบ่ถูกเด้ อยู่ในแพ็คไหม ไม่น่าจะมี อืมผักสลัด
ตะวันอ่อน
แม่นบ่ทานตะวันอ่อนเอานี่ไปอีกค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปค่ะบ้านน้องอ้อยอึดผัก นี่ มีไหมมีไหมมีไหมหมด
อันนี้ไหม
ฮะ เอออันนี้ก็ได้อันนี้น่าจะเป็นต้นถั่วลันเต่าได้คือกันกินสด เอาไปโหลด จะมีลูกอะไร ก็เอาผลไม้ว่าลำไยค่ะพี่น้องคะสิบสามเหรียญ สิบสามริงกิต ทางนี้โซนนี้ก็จะเป็นผลไม้เนาะค่ะเนาะว่าจะกินอีหยังอีบ่อันนี้บักกอกกอกน้ำบ่ อันนี้บักกอกน้ำ
ใช่
เออไม่ไม่ไม่ใช่สายเท่าไหร่บักกอกน้ำ ไปเดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นอ่ะน้องออยกับคอนซื้อของก่อนนะคะเนาะ ฮะ เครื่องว่าหันเดี๋ยวครบพ่อไปเฮ้ามีแตะกุ้งนี่บอกกุ้งต้มยำ
ไปคอย
อ่ะบ๊ายบายเดี๋ยวก็ไปซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับไปทำอาหารกันอยู่บ้านเลยกันเลยนะจ๊ะเด้อ บ๊ายบาย
ต้องดูลูกด้วยนะ ได้
โอเค อ่านี่ค่ะพี่น้องคะน้องอ้อยก็จ่ายเงินกันเหมามาหมดแล้ว ที่ว่าจะมาซื้อหน่อยๆแต่พอดีซื้อของเข้าบ้านน้ำเนาะค่ะเนาะเออพอดีโดนๆที่ จะอ่ามีรถออกมาไปจ่ายตลาดเนาะค่ะ นี่นี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเพิ่นคิดเงินมันก่อนไปเบิ่งรายการอยู่ไสนี่
นี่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 จอตรงเนี้ย
อ๋อ เนี่ยค่ะถ้าเบิ่งเด้อรวมยอดของน้องอ้อยเด้อสิเป็นเท่าใด เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ถามว่าต้องได้ไป standby บัตรเครดิตไหม
เอ อ ไปแล้วไปเอาบัตรเครดิตมาเลยเจี๊ยบมึง
บัตรเครดิต
อ่านี่ค่ะเดี๋ยวเออลองไอเขาคิดเงินก่อนเด้อจ้าเด้อ อ่ะเลขที่ออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะแม่สามร้อยสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดปลาสองพัน <laughs> ประมาณสองพันกว่าทั้งหมดนี้ประมาณสามร้อย
ก็เลทแต่คิดไปเลย
อืมตอนน่ะสองโอ้ sorry โอ้ยคือเป๊ะคักเป๊ะแน่แท้คือเลขคือสวยแท้ ชึบ สามร้อยสามสามอ่ะโอเค อ่ะเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะเสียเงินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ความสุขนะคะ
อ่ามีความสุขมากเลยค่ะที่เสียเงินไปเยอะขนาดนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวให้ไปจ่ายค่ะ
เว้นะไปไปบาย
อันนี้ ตรงนี้ก็เดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะมาจ่ายค่าไอ้จอดรถบางนี้ข้างในเนี้ยนะโอเค นี่รถจอดตรงนี้
ไม่ใช่ก็ก็
เอาพร้อมอะไรกันเหรอ
ของของของ
อ่ะ
ฉันต้องเก็บของเดี๋ยวฉันเดินมาจาก
กระเป๋าเบาไปแล้วพี่น้องคะ
เอาไอ้แซคไปใส่ในรถก่อน
เอาอะไรแซกไปใส่ในรถก่อน <laughs> เนาะ อ่ะนี่ค่ะพี่น้องคะอาจจะไทยติดๆขัดๆจังหน่อยเนาะน้องอ้อยก็ยังเขินกล้องถ่ายข้างนอกอยู่ ก็เดี๋ยวถ้าไปจัดเมนูกันอยู่อันนั้นบ้านน้องเจี๊ยบเป็นยังก็ฉลองปีใหม่ย้อนหลังค่ะ เพราะตอนปีใหม่ไม่ได้ฉลองกับไผ
เราเหมือนกัน
อืมฉลองย้อนหลังกับเจี๊ยบ โอเคอ่ะไปจ่ายเลยเดี๋ยวเก็บของขึ้นรถเองไปเลย จ้ะเดี๋ยวเข้าไปบ้านกันนะจ๊ะเนาะพี่น้องคะ อืม
ก็
ค่ะ เมื่อกี้เขาไปจ่ายเงินข้างในกันที่จอดรถมาแล้วเขาก็มาเอาการ์ดเมื่อกี้ไอ้ยอดเข้าไปในตู้อีกเทียนึงแล้วค่ะเนาะเพื่อเขาจะเปิดประตูให้เราออกไปอ่ะ let's go อ่ะ
บ้านนี้แม่ไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยวไม่รู้จะเลี้ยวหรือจะไฟตรงเอาจริงๆนะ
<laughs> เอาแล้วสาวไทยจมแล้ว
คน คน
<laughs> สาวไทยจมให้คนมาเลเซียเลยพี่น้อง
เลี้ยวหรือว่าอะไรอ่ะไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยว
อืม เติมน้ำมันบอกเลยจังไหน
ไม่ทางทาง
<laughs> ทางผ่านทางผ่าน
ทางผ่านทางผ่าน
<laughs> อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันบ้านเขาเนาะค่ะพี่น้องคะปั๊มน้ำมันบ้านเขาเนี่ยคือเขาจะเติมเอง
ฉันยังเติมเองไม่เป็นเลย
เออเขาเขาจะมาซื้อเป็นบัตรบอเจี๊ยบ ซื้อเป็นบัตรแล้วก็เติม
ก็เหมือนกับไปเคาน์เตอร์อ่าบริการเหมือนกับไปบอกเคาน์เตอร์ว่าเออฉัน
บริการด้วยตัวเองเนาะเออ อืม
ของฉัน
เติม เออ
อะไร ตู้ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเลขตู้แล้วเขาก็จะเปิดให้แล้วก็เติม
เออ ค่ะ บ้านบ้านเขาก็จะเติมน้ำมันโดยตัวเองผู้หญิงผู้ชายก็เติมเองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพื่อนเจี๊ยบเนี่ยคงจะให้ เจ้าของรถเขาเติมเอง
ใช่
อืม
ยังยังไม่เคยลองเติมเอง
ขับละขับรถได้ก็สุดยอดแล้วค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวน้องอ้อยก็มีใบขับขี่กันจะลองเออบ่บ่ได้มาแต่งงานอยู่นี่อีกละ <laughs> เป็นนักท่องเที่ยวได้ไหมเออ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 ทำอินเตอร์ต้องทำบ้านเราเนาะ
ไม่ใช้ได้แต่แบบ อินเตอร์ไงไปทำอินเตอร์มา อ๋อใช่ทำอินเตอร์มาทำได้
อืม เป็นนักท่องเที่ยว เป็นนักท่องเที่ยวขับได้เนาะถ้ามีใบขับขี่
ได้ได้ได้มีบัตรใบขับ
อืมสีแน่น้องอ้อยกับจังสีนได้ไปหันมาหนีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าที่น้องอ้อยบ่ได้พาพี่น้องถ้าพาทับเนาะ อย่างค่ะพี่น้องคะก็แถวที่น้องอ้อยไปที่ที่น้องอ้อยอยู่น้องอ้อยก็บ่ได้อยู่ไกลซุปเปอร์มาร์เก็ตหรืออยู่ไกลตลาดเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้พาท่านผู้ชมได้ไปเที่ยวไปชมบ้านเมืองเขาแต่ว่าก็จะหาโอกาสไปอยู่เพราะว่าน้องอ้อยอยู่ผู้เดียวเนาะเดินออกมาจากปากซอยไกลๆก็อันตรายเนาะบ่แม่นบ้านเฮาอืมก็ ก็ละ
โจรที่นี่โหด
อืม อืมโจรที่นี่โหดมาก ก็ สันหัว
Mommy, I don't know your
ก็ใช่
เออค่ะ
password.
และแถวแถว
ซอยนี้บ่ต้องใส่เลยจ้ะท่องท่อง
Mommy, I don't know your password.
อืม
อย่างนี้แบบ
ท่องท่องนี่บ่ต้องใส่มันบ่
ระวังเลย ไม่ใช่
อันตรายมันเนาะจ้ะ
พวกบ้านเขายังปลอดภัยกว่านะ
อืมก็มันหลายหลายเอ้ยเชื้อชาติอยู่นำกันเนาะหลายต่างชาติหลาย
แล้วก็ งัดบ้านเนี่ยไม่ต้องน่ากลัวโจรมาเลย
อืม นั่นแหละน้องอ้อยก็เลยเวลาอยู่หั่นน้องอ้อยก็จะล็อกประตูล็อกสองสาม step พุ่นละเทิงหัวเทิงหยังก็ล็อก กะยังว่าแล้วเนาะมันบ่แม่นบ้านเฮา อ่าเดี๋ยวเฮาก็เดี๋ยวไปซื้อเครื่องดื่มแวะซื้อเครื่องดื่มฉลองปีใหม่จักหน่อยค่ะปีใหม่ย้อนหลังขึ้นฮอดเพื่อนขึ้นฮอดฝูงสินั่งกินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องค่ะกะเดี๋ยวกะคลิปนี้น้องอ้อยกะลาท่านผู้ชมพาเที่ยวเมืองเขานิดนึงนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะกะเดี๋ยวไป เบิ่งกับอีกเมนูอีกคลิปถัดไปเนาะค่ะเนาะกะคลิปนี้ก็น้องอ้อยก็ลาไปก่อนเนาะก็เป็น อี พี ไปกะน้องอ้อยก็ยังบ่ทันได้เก่งในการพาท่านผู้ชมเที่ยวตลาดอยู่เนาะค่ะเนาะใส่เอฟเฟกต์ขนาดแมสยังมีลิปสติก <laughs> ใส่แอร์บ่ใส่แอร์บ่ได้ค่ะว่าบ่เกิดพี่น้องค่ะ อืมนี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขับรถเนาะเขาขับรถเร็วเนาะแถวนี้ดูตาดูตาแต่ก็ปลอดภัยบ่ค่อย เป็นเออบ่ค่อยเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าเขาขับรถเร็วอีดีพี่น้องค่ะนี่
ไม่เปิดไฟเลี้ยว
แต่ว่าก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวก็ไม่ชนกันเนาะ
มันจะเปลี่ยนเลนอะไรอย่างงี้ก็ไม่เปิดนะ
อืมตัดหน้ากันเฉยเนาะ
ก็ใช่
อืมตัดหน้ากันเฉยเลย
ตอนนี้มารยาทเราเรียนมาดีเรา
เรายังเป็นมารยาทคนไทยเรียนมาดีเดี๋ยวนะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเรียนมาดีใช่ไหม
เราเรียนมา ใช่
โอเคเรายังมีมารยาทไทย
จะเรียกว่าคอนโดเขายังไม่เปิดนะคะบ้าน
อืม แค่แอบเล่นกับขับใจกันที่บ้านจะเลี้ยวแต่เท่านี้จะเปิดก่อน
มารยาทดีมาก
วันนี้อากาศอึมครึมนิดนึงค่ะเนาะตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่ค่ะทางบ้านเราก็ได้ยินข่าวว่าฝนตกนะตอนนี้ก็ตกก็การค่ะมันขึ้นกับตกท่านนี่อยู่นี่ตกปะจ๊ะ ตกไหม
ตกนี่แหละ
เมื่อคืนทางบ้านแถวแถวแถวไอ้ก็โลตกหนักมาก
ตกแป๊บเดียวบ้านชอบตกแต่ภาคใต้บ้านเราอะไร
อืมจะครึมๆนะตก
ช่วงบ่ายบ่ายสองโมงบ่ายสี่หาโมงตกแป๊บเดียวละ ก็ตกแบบสองสามชั่วโมงตรงนั้นชั่วโมงชั่วโมง
อืม เขาไปที่ต้นไม้ต้นมะพร้าว
เขายังอยู่ข้างนอก
ถือว่าถนนถนนบ้านเขาเมื่อกับยังถือว่าสะอาดอยู่เนาะถนนยังดูร่มหูร่มตาอยู่
มันต้นไม้เยอะ
อืมต้นไม้เยอะ ก็จะถึงที่พักเราแล้ว อ่าเดี๋ยวเขาซื้อเครื่องดื่มกันร้านนี่เซเว่นบ้านเขาก็มีแล้วค่ะเนาะเป็นเซเว่น
She, she, she,
ถึงแล้วค่ะพี่น้องคะอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้น้องอ้อยก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะน้องพี่น้องคะก็เดี๋ยวจังใดก็พ้อกับอีก อี พี หนึ่งไปห้ามกับเขานะคะว่าจะเป็นจังใดหลังจากที่ฉลองปีใหม่แล้วเรียบร้อยแล้ว <laughs> จะเมื่ออาการที่หลังนะคะเนาะคลิปนี้น้องอ้อยก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะจ้า น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วค่ะจัดจานน้ำข้าวผักกับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาล้างกุ้งกันนะคะ ล้างกุ้งนั้นพอดีไปหาซื้อโซดาโซดาพวกนี้เนาะอาจจะเอาแป้งอันแป้งข้าวโพดเลยเนาะจ๊ะอ่าแป้งข้าวโพดล้างกุ้งน้อยขยำขยำแล้วก็ล้างเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าประมาณสามรอบนะคะเนาะ อันนี้เช้าสาเตียบกำลังปอกกุ้งกุ้งอย่างไรต้มยำกุ้งเพื่อนแล้วก็จะมีอีกหอยนึงใส่หอยหอยหอยหายหอยหายโอ้ เอ้ยอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปลูกครับลูกเราอีกแล้วนะปักขาไปปักหอยอ่า